สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมารีวิวไอติมกันนะครับ มันทำมาจาก มันทำมาจากหิน หินภูเขาหิมาลัยนะครับ อันนี้มันเป็นข้าวเหนียวด้วยนะครับท่านผู้ชม มันมีข้าวเหนียวด้วยนะครับ ข้างใน ข้าวเหนียวนี้เรามาเอามาจากประเทศ นิวซีแลนด์นะครับ เพราะว่าประเทศเราเรา ทำข้าวแล้วน้ำท่วมนะครับ เราต้อง นำข้าวมาจาก นิวซีแลนด์นะครับท่านผู้ชม อันนี้มันหาได้ยากเลยนะครับท่านผู้ชม พอกินเข้าไปมันก็หวานนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวตอนกลับข้ามฝั่งนู้นอ่ะเอาลูกเกดสิบอันไปฝากไว้ร้านผัก